กลุ่มนักเรียนนักศึกษาร่วมกันวาดภาพในฝันพื้นที่ชุ่มน้ำหนองหารที่อยากจะเห็นนะครับ ซึ่งนี่เป็นหนึ่งในกิจกรรมวันพื้นที่ชุ่มน้ำโลก World Wetlands Day ประจำปี 2567 บริเวณหนองหารจังหวัดสกลนคร ซึ่งจัดขึ้นต่อเนื่องเป็นครั้งที่ 4 หลังจากพื้นที่หนองหารถูกเสนอให้ขึ้นทะเบียนเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญระหว่างประเทศหรือแรมซาไซต์ลำดับที่ 16 ของประเทศ การจัดงานในปีนี้ครับได้รับการสนับสนุนจากกรมทรัพยากรน้ำซึ่งมีบทบาทดูแลเรื่องแรมซาพื้นที่ชุ่มน้ำโดยตรง และได้รับการสนับสนุนจากองค์กรสนธิสัญญาแรมซาประจำภูมิภาคเอเชีย ให้งบประมาณมาสนับสนุนจัดงานด้วย ซึ่งปีที่ผ่านมาครับเป็นความร่วมมือของชาวบ้านชุมชนที่อยู่รอบบริเวณหนองหารที่พยายามจัดกิจกรรมกันเองเพื่อแสดงออกถึงคุณค่าความเป็นอยู่ที่ได้ใช้ประโยชน์จากหนองหารมาอย่างยาวนานและชาวบ้านมาร่วมงานกันจำนวนมากครับเพื่อเป็นการแสดงว่ายอมรับการประกาศขึ้นทะเบียนหนองหารเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำโลก นายนิพนธ์มุลเมืองแสนนายกสมาคมส่งเสริมการพัฒนาลุ่มน้ำอย่างยั่งยืนเปิดเผยว่าในข้อตกลงความร่วมมือระหว่างประเทศหรือว่าแรมซาคอนเวนชั่นหากได้รับการขึ้นทะเบียนแรมซาแล้วอำนาจการบริหารจัดการการตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ประโยชน์การพัฒนาหรือว่าการออกแบบใดๆก็ตามจะต้องได้รับความคิดเห็นจากชุมชนและในการจะพัฒนาหรือว่าการศึกษาออกแบบอะไรก็ตามนะครับประชาชนมีเสียงมีสิทธิ์ที่จะสามารถพูดแทนน้ำก็สามารถที่จะพูดแทนปลาสามารถพูดแทนนกสามารถพูดแทนทรัพยากรธรรมชาติต่างๆได้ทั้งสิ้นนะครับรวมถึงทิศทางของเรื่องการอนุรักษ์ฟื้นฟูวัฒนธรรมด้วย
พวกเราได้พูดคุยกับชุมชน 42 หมู่บ้านรอบหนองหาร แล้วก็ 11 ตำบล นะครับ ในส่วนของท้องถิ่น ทุกพื้นที่ล้วนแล้วแต่เห็นด้วยในการที่จะเสนอขึ้นทะเบียนแรมซา สิ่งที่บ่งชี้ในวันนี้ก็คือการบ่งชี้ถึงความสำคัญและคุณค่าที่ชุมชนเองเนี่ยใช้ประโยชน์จากหนองหารมา เพื่อที่จะแสดงออกว่าจริงๆแล้ววิถีชีวิตของเขากับหนองหารเนี่ย มันอยู่ด้วยกันหนองหารคือแหล่งทรัพยากรที่เขาใช้ในการดำรงชีวิตเป็นของฟรีนะครับที่เพียงแต่คุณดูแลคุณอนุรักษ์คุณบริหารจัดการได้ดีแล้วทุกคนก็จะได้รับผลประโยชน์
หนองหารถือเป็นแหล่งอพยพผสมพันธุ์วางไข่แล้วก็อนุบาลลูกปลาที่มีระบบนิเวศเชื่อมโยงกับแม่น้ำโขงผ่านลำน้ำก่ำระยะทางกว่า 125 กิโลเมตรมีพันธุ์ปลามากกว่า 133 ชนิดและยังพบนกท้องถิ่นและก็นกที่ใกล้สูญพันธุ์อีกกว่า 180 ชนิดแล้วก็ยังมีพันธุ์พืชอีกอย่างน้อยกว่า 130 ตัวอย่างนี่จึงเป็นความหลากหลายทางระบบนิเวศนะครับที่ทางชุมชนนั้นต้องการเข้ามามีส่วนร่วมเพื่อให้เกิดการใช้ประโยชน์และก็การอนุรักษ์ได้อย่างยั่งยืน